คอย
บอกเขียวเด้ ว่าไงเจอสาวเจ้าว่าก่อนท่านผู้ชม
ลอง
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็อะไรพบกับอะไร
พบกับ
รายการพบกับอะไร
เจ้า ไม่รู้อ่ะ
เอาพบกับสไตล์บ้านนา
สไตล์บ้านนะครับ
วันนี้จะพามาทำอะไรครับ
พามาหว่านแหครับ
โอเคครับติดตามรับชมได้เลยครับ
ครับ
ปึ๊บเห็น
บายบาย
อันนี้
เร็ว
เอานะครับ
กดเร็วนะ กดเร็วนับเวลาอยู่9แล้ว9เร็ว วัน
เอ็ด
พ่อฉันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เอานะครับสระระบาดนะครับ
จะอะไร
เอาสาหร่ายขึ้น เดี๋ยวให้มันนั้นก่อน เอาละครับวันนี้ก็เดี๋ยวลงงมแหเบิ่งแล้วครับวันนี้ ว่าสิมาเริ่มบ่ครับติดตามเบิ่งครับผมอุ้ยหนาว
นี้ไม่เห็นจะลึกเลยนะ
โอ้เย็นแน่ตัวนี้
ไปเย็นแล้วมันไม่เหมือนที่มาปุ่นนะ พี่อันนู้นเดี๋ยวพี่แป้งโยนมาตรงนี้นะ
ถ้าดินแห้งเฮ้ย มันบอลข้างหลัง
เดี๋ยว โอ้มันจะกินอยู่บ่
วันนี้จะได้กินน้ำปลาเนี่ย
ไม่รู้เลย
พี่เป้ง อันนู้นเห็นแผล
บาทหนึ่งก็
โจ
มีอยู่ปลาเข็งหลายอยู่ปลาเข็งน้อย
เข็งแล้ว
นั่นไงได้แล้วหนึ่งด้วยพา
หนึ่งเต็มแล้ว
หนึ่งเต็ม
เอายังมาใช่
มา
ไปพูดไปหาครับอยู่พูด
เป้
เดี๋ยวเอาอันมาใส่ก่อน
พ่อหนู พ่อหนูพ่อเป็นตากล้อง
เป็นได้ตะกร้อง
ตอนนี้ได้หนึ่งตัวแล้วครับอะไรปลาอะไรครับปลาเข็ง
โอ้ยเจ๋เอ้า
โย่ เกือบถึงหัว
คู่หัวกู
ถึงหัวถึงหัวคนภาคเลยบ่ลูก
โอ้
โอ้ย สวัสดีครับหนาวก็หนาวนะครับปลานั้นยังโอ้ยปลา
ปลาไม่ปลา
โอ้ยปลาหากันใหญ่
พ่อปองตายเรื่องอ่ะ
ยังไม่ตาย จับไม่ได้เดี๋ยวมันจะปักมือมันจะปักมือ
โอ้เอาไม่ใช่แอนหนู
เออเดี๋ยวจับ ไอ้นั่นเดี๋ยวนะ
ค่ะพ่อ
ครับ
เอาไม่ใช่แอนหนูปะ
ไปเอาอันนั้น เอาขู่มาใส่
ปลาน้อยบ่อยู่นี่ ไปซะอันแน่นอนเลยบ่
ส่งไหนตัวเอาส่งมาพ่อ
มาแล้วครับตอนนี้พานป๋อง ป๋องกำลังจะหว่านปลานะครับ พานเป้ว่าไงบ้าง
นี่พ่อ เออดังให้ขึ้น
โอ้โหเอาละครับตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง โอ้นายพรานเล็กๆทำไงจะลงน้ำ
ลงมาเลยครับ
อย่าเพิ่งครับอะไรครับ
ก็จะเอาขึ้น โอ้
ไหลลงมาเลยครับ
ไอ้จูนจะส่งมานำอยู่บ่
ฮะ
มันบอนวะ
มันอยู่ในกระสอบนี่
เป็นไงพานเป้เป็นไง
มีจ้อยเมื่อกี้คุลุกคุลุกอยู่
โอ้ตายเดี๋ยวปลาคอใหญ่ซ้ำบ่นี่ พานปองมาเลย ฮะ เย็นเย็นบ่
เมื่อกี้นี่คุลุกคุลุกอยู่ได้เมื่อกี้นี่
ตัวกันบ่ตัวกันบ่เลยเนาะ
นี่คุลุกคุลุก โอ้ คุลุกคุลุกคุลุกอยู่ อันนี้ปลาคอกินเนี่ย
ไปเรียกกับคนอื่น
เฮ้ยดื้อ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  เอาคอยก่อน ฮะ คอย
บอกเขียวเด้ ว่าไงเจอสาวเจ้าว่าก่อน
ลองเลยลองเลย
บรรยากาศดีดีโอมาทอวันนี้มักที่เมื่อรอนบริยาวิลีน นี่คือ
เฮ้ยเฮ้ย
แค่โอ้ทอดเหยียบไม่โดน
โอ้ยล้านไม่ต้องติดตาม
ไม่
เจอ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุนครับทาง เอาละผ่านเป้ได้ดำลงไปแล้ว ไปยังเนาะไปยังเนาะบัดนี้
มาสลานยังโง่แล้ว
เฮ้ยไปได้ผ่านเป้
อยู่ในดำริบดำแหลมเย้
เฮ้ยดำรีบดำแหลมแท้ดินี่เห็นไหม
โอ้เจ้าเพี้ยน
ตะเพียนครับ
โอ้วันนี้
โอ้ยปลานิ่นน้อยซ้ำพี่น้อง เอา
เอาปลา
น้ำหนึ่ง
เอายังเกาะเขาควันถุง ตัวแรกนี่ก็ โอ้ยหยวกกูดำจนได้อ่ะ
ใส่ต้องการตะเพียนนะครับ อ่ะเลย
มาแล้ว
ครับโซโตให้พี่น้องเบิ่งเฮ้ยป่านนี้น้อยพี่น้องเอ้ย พานเป้ว่าตัวให้ดำเพิ่นว่าโอ้ยบ่อยากมานปานใด สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ยเขี้ยวเปิด
เดี๋ยวมันจะตก
โอ้ยไม่ยัง ไม่ยังเนี่ย
ตูนเดี๋ยว สวัสดีครับตอนนี้ สวัสดีครับตอนนี้พานเป้เจอหยังบางอย่างอยู่ใต้น้ำอีกแล้วพี่น้อง ป่านนี้น้อยหรือมันหยังบัดนี้จังหวะกันเด้อเอา
จังหวะกันเด้อ
มันจะมองไม่เห็นพี่เป้พี่เป้กำลัง
นะครับ มีอะไรอยู่ในใต้ขาน้ำก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยว่าเอาครับ นะครับนี่นะครับ หาเวลาอยู่นะครับ พี่เป้ นับเวลาอยู่นะ ขาใครโผล่มาก็ไม่รู้ครับ พี่เป้ พี่เป้กดเวลาเลยเหรอ พี่เป้ พี่เป้ กดเวลาเลยเหรอ
อันนี้แล้ว
ว้าวนี่โอ้ นี่ เราได้กินปลาใหญ่แล้ว
เอาสักก้อนหิวเข้า
โยนเลย โซ่กล้องแน่เอาวะ
ตัวข้อเลย
เลย
ครับ พอมันจะกระโดดลงน้ำแหละ ได้โปรด มันไม่ยอมลงน้ำหรอกพ่อ มันไปหาไฟ ได้โปรด
โอ้ยเดี๋ยวเตะขากล้องพี่เป้ตกน้ำเนี่ยนะ
พี่เป้ไม่ได้เอาเลย พ่อหนูนับเวลาเลยอ่ะ นับเวลาแล้วนะพี่เป้ นับเวลาแล้ว พ่อมา อันนี้นอนของหนู
กลางเลยแหละบัดนี้ เดี๋ยวจะ
พี่ป๋อ
ฮะ
ตีนางไล่ปลาทำไม
ก็เลยปลาเลย
ทำไมต้องไล่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวจะไปไล่ตูนแทน
หวย วิ่งหนีออกนอกเลย
ยัง
ก็กลัวไม่เลย กลัวว่าเป็นตรงหน้ากล้องเลย พี่เป๊ะ
ยัง
ไม่มี พี่ โอ้ยไม่อยู่ตรงนั้นเวลาไหม ไม่เราเลย เธอว่าต้องชี้ต้อง พ่อไปไหนอะตามไปใช่ เดี๋ยวพ่อก็มา ได้เหรอขึ้นเรือ
เดี๋ยวพี่ปี้
พี่เป้หาปลาไม่ได้เลย พี่เป้ไม่ขึ้นเลยเหรอ
ยัง
ทำไมอ่ะ
เอาปลาก่อน
พ่อดูดิหนูเนี่ยหอยเต็มตรงนี้เพียบเลย พี่เป้ พี่เป้เก็บแหได้หรือยัง ถ้าได้ปลานิลน้อยบอกไอ้ตัวละ
ไม่มี
มีแต่ปลานิลน้อยนี่แหละจับแต่ปลานิลน้อย เฮ้ย เขาขึ้นหมดแล้วว่างเรือ นี่เขาเดินอะ
อาจจะไม่พากนะไหม
ภาค
อ่ะพากเข้ามา เรากำลังทำอะไรครับนี่
ฮะ
เอากระพากนะไหม
ภาค
นะ
ภาคเนื้อสดๆเลยน่ากินจังเลยครับตะกล้องอยากกิน
โอ้โห เราจะทำเมนูอะไรครับนี่
ทำเมนูแกงปลาครับ
ว้าแกงปลาอะไรครับ
แกงปลา แกงปลากับหอยครับ เก่าอ้าว
กลับบ้านแล้วไปในเมืองแล้วไปทำงาน เออ ไม่ เออ
ครับตอนนี้เราก็กำลังประกอบอาหารกันอยู่นะครับ
ส่วนเมนูของพี่เป้ว่าเนี่ย ออเทอร์
อืม เออ
ฮะกูเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยของสด
คือแหลกคือหยังเอาเขียวหยังออกยังบ่ตายอยู่เลย
ของสดของสดเอานะ ของสดของสด
อันนั้นแม่มันฮ้อนขนาดอยู่
มันยังบ่ตาย ปาดขนาดอะไรยังบ่ตายอีกเลือดออกเลยพี่ ตาย เพื่อขอไปดูของพี่เป้บ้าง
โอ้โหพากหรือยังครับนี่ อันนี้เรากำลังทำอะไรครับตะกล้อง
ตอนนี้เรากำลังต้มปลายังไม่ตายเลยครับปลา นี่ก็อาบน้ำอยู่เนี่ย
ไม่ได้อาบ
ทำอะไร
แค่ล้าง
ผ้านี่คมจริงๆ
มีปิ้งกบด้วยนะครับ
เราก็เพิ่งปีนเมื่อกี้นี้ด้วย
เอาละบอกถ่ายไหม
ถ่ายอยู่ 5 6 วิ 7 วิ 8 วิ
ไม่บอก
เออ
ครับอันนี้ก็เห็นหมูแดงนะครับอันนี้ก็จะเอาไปต้มใส่ปลานะครับอันนี้ โอ้ ฮุบเลยเนาะ
มึงที่ฮุบแน่เอา
เออ
หักสองกิ่งเลยนะเอาฮุบก็ฮุบเลย
มึงเดี๋ยวฮะ ยำบอก
เฮ้ยเอามึงเอาเอามึงเอา
โอ้ย โอ้
โอ้
ก็ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สุ่มแน่นอน ไฮไลท์
เต็มเลย
โอ้ว้าใส่ไฟบุโอ้มีบางหลายเนาะ โอเคโอเค stop ไปก่อนมันมีอัน stop อยู่นะ
บริสุทธิ์ มานี่ฮะ กระตกนี่แหละจะเบิ่ง